สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทัวร์ เพื่อนๆมาทัวร์ บ้านลุงเต่า น้องซันไม่อยู่ ไข่เจียวจะไปเซเว่น
เขาหามุมจะหนีแล้วย่า
ใช่ น้องซันไม่อยู่เขาจะไปเซเว่นกันแล้วนี่
เขาพาสองตัวจะหนีแล้วเนี่ย
ใช่
เนี่ยดู
นี่ดูหาดูดูดู
ทางจะหนีแล้ว
ดูให้
ดูตัวใหญ่อะไข่เจียวเป็นหัวหน้าโจ๊กเลยนะงานเนี้ย
ไข่เจียว ไข่เจียว จะไปเซเว่นเหรอ น้องซันไม่อยู่จะไปเซเว่นเหรอไข่เจียว
เออนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยมุดพยายามหาทางมุด้เลยดู
โอ หาทางออกแล้วนู่นนู่นนู่นรู้รู้อีก
ดูละดูละดูละมุดหาแล้ว
ไข่เจียว
โอ้ไข่เจียวเอ้ยดู ดูภาษาจริงๆเลยไข่เจียว นั่นดูมุดดูมุด
ดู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  เอาแตนจะตอดเพื่อนเหรอเอาแตนแตน
เอ้ย
โอ้ท้องนี่จะถึงพื้นแล้วแต่ว่าก็ยังอยากออกไปเที่ยวเซเว่นอีก
โอ้โห เออเอา
จะไปไหนนี่จะไปไหนนี่
อันนี้หากินหรือว่าหาทางที่จะหนีนี่
หาทางออก ไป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 กินข้าวแล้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 วไข่ตุนไข่ตุน
ไหนไข่ตุน
ไข่ตุน
อันนี้อะไรไข่ตุน
นี่ไข่ตุนไข่ตุนไข่ตุน
อ๋ออันนี้ไข่ตุน
ไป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 ไข่ตุนไปไปไป
ไข่เจียวตัวสีดำ
สีดำไข่ต้ม
อันนี้ไข่ต้ม
ไข่ต้ม ไข่ตุนมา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 ไข่ตุน
มาปาเร็ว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 
เร็ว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 มาแม่มาแม่
ไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุนมา
โอ้ มาแม่ลูกพี่จะพาไปเที่ยวแล้วก็เลย
โอ้ดูสวนนะ FC
มามามาเร็ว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 
บรรยากาศนานมากไม่ได้มา
ไป
โอ
ไปดูเขาทำสวน
้สวยงามมากเลยนะ FC นะ
ไป
เออสะอาดโล่งสะอาดปลอดโปร่ง
อันนี้คือเป็นฝีมือของลุงเสือ
โล่งเลย โอ
ตัดห้ญ้าให้
ฮะ
ลุงเสือมาตัดหญ้าให้กับบ่าวมืด
อ๋อ อ๋อลุงเสือมาตัดหญ้ากับบ่าวมืด
กับบ่าวมืดบ่าวมืดตัดครอบสระอันนี้ลุงเสือตัดหมดเลย
อ๋อ อ๋อลุงเสือตัดทางนี้
จ้าลุงเสือตัดตรงนี้แล้วก็ไปเราไปดูเจ้าของ
บ่าวมืดตัดทางนู้น อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าของคน อะไรนะเขาบอกว่า คนทำสวน
อ๋อคนทำสวนเอาอะไรมาให้คนทำสวนนี่
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านซื้อเสื้อให้
โอ้คุณแม่ยุพิน
ได้ซื้อเสื้อให้
ซื้อเสื้อให้คนสวน
คนสวนให้เขาใส่ทำงาน
โอ้
ก็อุดหนุนป้าแตน
อ่า
สี่ตัว
อ๋อคนสวนสองคนเมื่อกี้บอพี่เห็นหนึ่ง
แมนดูสิไข่เจียวมันที่ไข่เจียวมันลง
ยังไง อ๋อไข่เจียวมันเล่นน้ำ
แช่
โอ้น้ำใสสะอาดอยู่เด้อดิ
ใช่
นี่ดู
ใสมากตรงนี้จำได้ไหมว่าสระตรงนี้คือสระที่ลุงทำ
อ๋อจ้าจ้า
ลุงทำสระให้ลุงเต่า
โอ้จำได้
ลุงเต่าเป็นเพื่อนลุงพล
ลุงเต่าเป็นเพื่อนลุงพล
ใช่แล้วก็ทำสระให้
อืม
อันนี้ก็คือเป็น ชะอม
อืม
น้องอาชีพมาปลูก
อ๋อชะอมนี่ต้นชะอมกำแพงชะอมเลยนะเนี่ย
คือทำทีๆแบบนี้ก็คือไม่ให้ไข่เจียวออก
นี่นะคะกำลังขึ้นแล้ว
ทำแบบทีๆนี่คือการไข่เจียวออกไป
เออ สวนยาวมากเลย
นี่ก็ไม้
อือหือ
ที่เขาตัดมา ทำทีๆแบบนี้เลย
โอ้สวนชะอมรอบเลย อืม
ทำแบบนี้เลย
อ๋อนี่ไง
นี่แหละ
เขาเรียกว่ารั้วชะอม
รั้วสะอม
อืม
แต่ก็ยังไม่ทนไข่เจียวก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาใส่อีก
ใช่เพราะไข่เจียวมุดได้
ดูไงนี่รูที่เขามุดออกไปนี่
โอ้ มุมที่ไข่เจียวมุดออกได้
มุมที่ไข่เจียวออกไป นู่น
ไป
ทางเข้าไปเซเว่น
อ๋อเรียกเขาว่าไปเซเว่น
ใช่เขาอยากไปเซเว่น
อืม
ไปแล้วไม่รู้จักทางเอารู้ไปแล้วไม่รู้ทางกลับมา
อืมนี่ค่ะ
ก็วนอยู่นั่นแหละ
ต้นชะอมต้นชะอมทั้งหมดเท่าไหร่นะ
เป็นเท่าไหร่นะ500ต้น
กี่ร้อย 500ต้น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาเด้อทุกคน
500 ต้นทั้งหมด
นี่ค่ะต้นชะอม 500ต้น เราเพิ่งเห็นวันนี้นะทุกคน
ที่
เออเราเพิ่งมาเห็นวันนี้ โอ้
ดูสิเขาเลี้ยงต่อ
ใหญ่จริงๆนะฮะดู
เห็นไหมรัง
พื้นที่แม่ยุพินใหญ่มาก
เห็นไหมลุงรังต่อเขานะ
ไหน
ซูมไป ซูมเข้าไป นะฝั่งนู้นเห็นไหมมันนั่นนะ
ไหน ไหน
นายฝั่งนู้นสวนยางนะ รังต่อ เห็นไหมนะเนี่ย
เหรอ
ที่เขาเลี้ยงไว้
อันนี้คือรังต่อที่เขาเลี้ยงไว้
ใช่ในสวนยาง
โอ้ใหญ่มาก
รังใหญ่มาก
เขาเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยง
แล้วเขาไม่โดนต่อยบอก
ไม่ต่อย
โอ้ใหญ่จริงๆ
ต้นแถวนั้นก็คือเขาก็จะไม่ไปกรีด
โอ้ดู FC ใหญ่จริงๆเออ
เขาเลี้ยงต่อไว้ มันถอดเสื้อแล้ว
มีมะละกอด้วย
ลุงสมชาย
นะ
ยัง
สวน
เคยแล้วหรอบอ
ได้แล้วนะเฮ็ดพุ่นมาเต้านี่
คนงานบ้านลุงเต่าฮะ
ฟังโล ฟังโทรทางอันนี้มาเต้านี่
ฟังท้ออีบ่
เอออันท่ออันที่มันโพอยู่นะท่อน้ำ
มาก็ดูเสื้อนะที่แม่ยุพิน
ท้อน้ำบ่
ช่วยอุดหนุนนะคะลุง้ป้าด้วยกันส่งซื้อเสื้อ
โอ อันนี้
พอดีแล้วแต่พุ่นก็เลยมา
เสื้อตู นี่ค่ะอยู่มอบให้กับ ทาง
ป้ายุพิน
คนสวน
ลุงเต่าบอกว่าซื้อแล้วให้ใส่เลยค่ะให้ใส่ทำงานเลย
เอาใส่เลยใส่เลย
ฮะ
ฮะ
ให้ใส่ทำงานเลยคนละ2 ตัว
คุณแม่ยุพินซื้อเสื้อมา
เอาเลยจ้า
ซื้อเสื้อองค์ปู่มาเอาได้ใส่เลยงานนี้
ใส่เลย
จะได้รู้ว่าหล่อไม่หล่อเฮ้ย
จะได้เป็นลูก หลานองค์ปู่
โอ้ยหล่อไม่หล่อกับงานนี้แหละ
สีแดงของเจ้า
เลือกด้วยนะ คนละกี่ตัว
คนละ2ตัว
คนละ2ตัวเลือกเลยค่ะ
เจ้าสีแดงหมดเลย
เอาอันนี้สีนี่
สีเหลือง
สีเหลือง
เจ้าสีแดง
เอาเหลืองแดงของเหมือนกันนี่
เอาอัน
เหลืองแดงเหมือนกัน
บอก
เออ
เอาเปลี่ยนกันคนละตัวเอาตัวนี้มาตัวนี้ไปนั่นอันนี้มานี่
เอา
เออ
เอาใส่เลยใส่เลย
เอาใส่
แต่ว่าสีพอดีอยู่ดอกเนาะเจ้าจอยกว่านั่นเนาะ
พอดีอยู่ดอก
เดี๋ยวให้คนเปิดก่อน
เอาเลย สิได้ใส่คือทุกคนนะทุกคนก็ใส่ประจำวัน
ไอ้นั่นต้นอะไรต้นขี้เหล็กบอก
วันนี้สีแดง ฮะ ต้นขี้เหล็กนี่ถ้าใครจะ
ขี้เหล็กก็งามมากเลย
นี่เขาไม่ห่วงนะคะบอกว่าถ้าเราอยากได้ก็เด็ดไปเอาไปกินเลย
อยากแกงก็เก็บไปตัว
ขี้เหล็กนะ
ใช่
นี่แกบอกเก็บไปแกงโลดแกว่า
แกงปลาเกิงโลด
โอ้โห
เดี๋ยวไปโลด
มาในบ้านมาถ่ายเสื้อ
มาแม่ ยังชมบรรยากาศอยู่
เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ก่อน
แล้วเขาไปไหนละสาร สองพ่อลูกเขานะ สองพ่อลูกเขาไปซิเลยละ
ไป หาน้ำแข็ง
โอ้
โอ้มันห่อนเนาะ
มันห่อน
หาน้ำแข็งมาใส่เอาขึ้นหน่อยเถอะเสื้อ
คอยว่าสิ
หมูเจ้าขึ้นไง
คนละไซส์
เบิ่งดูคอยว่าเจ้าจ้อย
โอ้
คอยว่าสิเจ้าจ้อยคอยว่าเอาเอสคอยว่า
โอ้ยผู้ชายเขาไม่ใช่สายเอส
โอน
คอยว่าเราเจ้าจ้อยตัวน้อยๆว่าซั่น
โอ้นะ
เอาใส่แล้วพอดีไหมเนี่ย
เอา
เบิ่งตัวนี้ดูตัวนี้เบอร์นี้นะเบอร์เพอ
โอ้ยดู
แต่ว่าไม่ลุงนี่นะพอดีอยู่ลุงสมชายเจ้าน่ะ พอดีอยู่เจ้าผอม
บ่มันก็น้อยคือเก่านั่นล่ะ
เดี๋ยว
แต่ เบิ่งตัวนี้ดูเบิ่งตัวนี้ดูตัวเลิกตัวนี้เขาว่าไซส์ L ไซส์ L อยู่บ่
ผู้ชายน่าจะใส่ไซส์ L
ไซส์ L อยู่บ่ โอ้สิได้เอาไปเปลี่ยนใหม่ละ
เออเนาะ
นะ
อ้าว
เอา
เฮ็ดจังได้ใส่เลยบ่ดิ
อันนี้ใส่แล้วดิอันนี้ไซส์อะไรถ้าไซส์เล็กก็ไว้ไปเปลี่ยนไว้ไปเปลี่ยน
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน แล้วเขาจะไปเปลี่ยนให้
อย่าเพิ่งใส่เด้อ
เออ
อันนี้ L ได้อยู่ L ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวนั้นนะเจ้าน่ะ
อันนั้นใส่แล้วก็ ลองใส่ทับลงไปใส่ทับลงไป
อันนี้เราได้อันนี้เราได้เจ้าน่ะได้
ใส่ทับลงไปเลยไม่ต้องถอด
ได้อยู่
ใส่ทับลงไป
จะไปให้เมียเจ้าเด้อ
โอ้บ่มีเมียเด้อ
<laughs>
Close
โอ้ยเนาะ
โสดบ่ โอ้
เอา
น่าลุงสมชาย
อันนี้คือบ่
ใหญ่คือ
อันนั้นไซส์หยังไซส์หยังดูอยู่หน้ามันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไซส์เนี่ย
นี่ นี่เบิ่งนี่มัน
ฮะ
L หรือ E I
L L L ใหญ่
ไหน ไหน
นี่
พอดีบ่ L
ตัวนี้
ได้เนาะ
L L L อ่ะลุงสมชายใส่ได้ลุงสมชายใส่เลย
ได้เนาะ โอ
ได้ดิ
้
L L
ได้เลย
ได้เลยนี่
ปลาสองตัว
เอาใส่แล้วไปเลยค่ะซอบลงไปเลย
โอ้
<laughs>
ซ่อนไปกับสิได้โทษคือเก่าตัวเฮ็ดงานมันฮ้อน
ไม่หมายถึงว่าใส่ดูใส่ให้เพิ่นเบิ่งจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะดูในคลิป
ใส่ดู ค่ะก็ขอบคุณ ลุงเต่าเพิ่นสนับสนุนเสื้อป้าแตน
โอ้นี่ได้อยู่อ่ะนี่
จ้าใส่เลยใส่เลย
โอ้ขอยละว่าเจ้าน้อยคอยว่าน่ะ
เอาอย่าลืมกระดุมถอดกระดุม
ลูกสาวคอยว่าแล้วตัวใหญ่อยู่โอ้ยแล้วตัวน้อยๆว่าซั่น
เหลืองเหลืองบักน้อย
คอยว่าแล้วตัวน้อยๆ
เอออัน
เห็นไหมนั่น
นึงดอก
นี้ได้
ได้อยู่นี่เพิ่นชอบไซส์
ได้ เอาเจ้าคือใหญ่ลุงสมชายคอยเห็นเจ้าขึ้นน้อย
โอ้
ๆคอยว่าน้อยๆได้อยู่
ได้อยู่อ่ะนี่ เนี่ยนี่ได้อยู่
โอเคเอาโลดสองตัวนั่นแหละ
เอา ไหนๆก็ใส่แล้ว
เอาให้เมียเจ้าตัวในน่ะ
เออเอา
เออเอา
โว้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยให้ใส่บ่ได้คือเก่าแล้วมันยิ่งเนาะ แต่คอยก็ยัง
ตัวนี้น้อยตัวเลี้ยงเห็นบ่นี่พุ่งอยู่
เออ
ว่าเป็นหยังใช้ได้อยู่นั่นพอดีแล้ว อ๋อ อันเมียเจ้าโอนก็เจ้าบ่
เออ
เอาโอ้ยเจ้าได้อยู่เจ้าน้อย
ก็เปลี่ยนกันได้เปลี่ยนเสื้อกัน เปลี่ยนเสื้อกันได้นั่น ถ้าสีเหลืองน้อยก็สีแดงข้างใน
ไม่ได้
สีเหลืองนี่ก็มานี่ ก็ลองดู
สีเหลืองไปพุ่นเอาแดงไว้พี่
เออ
เออ
เนี่ย
เอาแดงตัวมันน้อย
เราก็ว่าเราว่าน้อยอยู่
น้อยบ่
เออตัวแดงน่ะน้อยนี่
อ๋อ
ในตัวแดงน่ะน้อยแต่ว่าเราน่ะพอดีอยู่ลุง
ตัวนี้
ไม่แต่ทางนี้ก็ติดพุง
สมชายน่ะ แต่ได้อยู่เจ้าใส่ได้อยู่ใส่แบบวัยรุ่นเลย <laughs> เจ้าบ่มีเมียใส่แบบวัยรุ่นโลด
เออ ป้าดูขี้เหล็กก่อน เหล็กงามงามโอเค
ไป โอเคเนาะ
อืม
พ่อไปซื้อน้ำแข็งบ่
เออ
ที่น้ำแข็ง
เป็นยังไงบ้างไม้ไม่พอเนาะเขากำลังเอามาส่งให้
FC ดูรั้วขี้เหล็กเขียว
เขากำลังเอามา
นี่เด้เขาที่
ชอุ่มเต็มไปหมดเลย
เจอเฮ็ดปานนี้ตอนบ่าย
สวยงามมาก
ตอนบ่าย
มาเศร้า
ไปเฮ็ดได
ไปถมไอ้นั่น
ไปโทมใส่
ถมโท เลาะทางนั่นน่ะที่มัน
ขุดโลกขุดหน้าขุด
ขุดแล้วก็ฝังมัน
ฝังซอปั๊บมันนี่
อ๋อ
ให้มันลงไปนี่ที่ลงไป
เรียบร้อยนะไปแต่งามมา
อ๋อ บ่อ๋อ ผู้มันวนมันจะหาทางออกจากไปเซเว่น
โอ้ออกไม่ได้หรอก
บัดนี้น่ะเนาะ แต่ว่าสุเจ้าสุดยอดไม่ให้ไข่เจียวออกได้สุดยอด ไข่เจียวมัน
ทางนี้มันไม่รอดอกคุณมองเก่า
ด็อกเตอร์ มองนานะบ่
ข้างหน้ากับมองนี่
โอ
เพิ่นมาแล้วบ่มีมองออกเพิ่นก็ไปคืน
้ ไปคืนบ่
ไปขึ้น
<laughs> ที่มันออกได้มันก็อยากไปเนาะ กินข้าวเที่ยงกันละบ่นี่
ยัง
ยัง
เมื่อยมาแต่พูดแหละแล้วต้องพูดแล้วก็มานี่มานั่งอยู่
เมื่อย
โอ้บ่
นี่ กะว่าสิกินเขาแล้วก็ตีเฮ็ดมอง
โอ้
ตอนบ่าย
นี่ไปเลยบัด
เฮ็ดมองนี่ไป
นี่ไป
เออเดี๋ยวเขาก็มาแล้วนั่นน่ะไม้น่ะไม้เขาอันรถไถคือผู้เก่านั่นละ เรามาส่ง
มาก็ลงหมองเก่านั่นแหละ
แล้วว่าเราแถมให้ได้ค่อยไปเบิ่งมันนี่เราค่อยแถมเพื่ออยู่ได้เราวะ เกิน40ลำอยู่แล้ววะ เออในนี้นะแม่เหอะจะใช้บริการตลอดเขาวะ เนาะ ไปค่ะเราก็ เราดูรั้วนะคะที่ลุงสมชายนะครับเพื่อนทำ ตอนนี้ก็จะทำ ตรงนี้ ไม้ไผ่ลำใหญ่ เอามาส่งให้แล้ว นี่ก็จะเป็นข้าวนก ลุงเต่าสนับสนุนเสื้อป้าแตนสี่ตัวนะคะ ให้คนงานเพื่อน น้องซันทำสวนหรือยัง พอดีเมื่อวานนี้ไปบ้านม่วง น้องซันซื้อ ถั่วมา วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาทัวร์นะคะ มาทัวร์ ถ่ายคลิปนอกพื้นที่ โอ้วันนี้ได้สองลูก ไข่เกต สองลูก ไปไหนแล้วไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวห่านไปไหนหมดแล้ว เข้าตรงนี้ละบ่ นี่ก็ไม่เห็น อ้าว ตรงนี้ก็ได้อีกแล้วสองลูก FC อ้าว เรือลำนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาบนบกแล้ว ไปไหนแล้วไข่เจียว เมื่อวานก็พาน้องซันไป ซื้อแกบ ที่บ้านสฤษี ได้มา ไปไหนแล้วไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋น
นี่ไข่อะไรเนี่ย
ไข่ตุ๋น เพิ่น เข้าสวน ดู FC ฝูงปลา โอ้หัวอาหารหมดแล้ว ดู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 ฝูงปลาจะมากิน เขาเอาไปซื้อน้ำแข็ง เอาไปซื้อน้ำแข็งให้คนงาน ปลาปลาปลาพี่น้องปลา สวยมากปลาทับทิม ห่าน กาบ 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 ดูฝูงปลา ฝูงปลาตะเพียน มาแล้ว มาแล้ว มา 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 ฝูงปลาตะเพียนนะคะ ปลาทับทิม ดาด้าไปเล่นกับลุงสมชาย คุยลุงไปถ่ายคลิปลุงสมชาย ไข่เจียวทำไม่รู้เราเลยเนาะ หาแต่ทางออกอย่างเดียว <laughs> ดู มันดื้อดื้อ ไม้ทางนี้นะ
ต้นอะไร มะละกอ
มะละกอ 100 ลูก
เอ้า ทำไมมะละกอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นเพลี้ย มันอันนี้มันแดงควันไฟขึ้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นทุเรียน มันเป็นเพ นั่นนี่
รู้ว่าตัวเองสูง
เออ มันลำบากเลย
เห็นไหม เนี่ย คนเตี้ยนี่ปลอดภัยนะ แต่คนสูงไป
ใช่
ดูย่า
ต้องได้ก้ม พอดีซนเลยเราอะ
ดู ไปทีละเม็ด
มันจะเป็นเพลี้ยแล้วมันก็ไม่หวานใช่ไหมป้าดา
ไม่หวานแล้วมันเป็นเพลี้ยแป้ง
โอ้ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่หวาน ให้ปลา นี่ นี่ เอาไหมนี่ป้าดานี่ มา อันนี้ นี่ นี่ มะแหงนี่ นี่ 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 มาเอาแม่ มะเขือพวง มะเขือพวงนี่ ไข่เจียว มะเขือพวง ไปไหน จะไปลงน้ำเหรอ จะไปเล่นน้ำบ่ จ้า จ้า มันร้อนเนาะ ค่อยก็จะกลับคือเดี๋ยว
อ้วน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนเนาะ
โอ้ย อ้วน หา
หาสนุกนี่บ่ได้อีกแล้ว หาที่ไหนที่ได้ไม่ได้อีกแล้ว ไปเล่นเหนื่อยแล้วก็มาลงน้ำ ดูปลา ดูมุดน้ำนะคะ มาดูนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ บูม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  ไข่ตุ๋น เจ้าไข่ตุ๋น ดูไข่ตุ๋น ร้อนแล้วก็มาลงน้ำ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เป็ด ห่าน เป็ดก็จะมาขอกิน จะมาขอกินหัวอาหารกับปลา แต่ว่าวันนี้ยังน้องซันยังไม่ให้ น้องซันให้แต่เช้า นี่ก็ลมพัดเย็นแล้ววันนี้นะคะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่อบอ้าว อากาศรู้สึกว่าจะเย็น ไปแล้ว ท่อตรงนี้นะคะ ท่อตรงนี้รู้สึกว่ามันจะทรุดลง ทรุดลงแล้วก็ไม่อันนี้ออก จะไหลลงสระ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดี